สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ในรายการเปิดแฟ้มคดีดัง เราจะพาทุกท่านไปสู่เรื่องราวของเบอร์นาร์ด Madoff ชายผู้สร้างแผนลวงโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินโลก โดยระบบแชร์ลูกโซ่ หรือ PonziScheme มูลค่า 65,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่หลอกลวงผู้คนนับหมื่น นับแสนชีวิต ตั้งแต่เศรษฐีระดับโลก ไปจนถึงคนธรรมดาที่เก็บเงินออมช่วยชีวิต นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เคยเป็นประธานตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ กลายเป็นอาชญากรการเงินระดับโลก และส่งผลให้ลูกชายคนหนึ่งของเขาต้องฆ่าตัวตาย เบอร์นาร์ด ลอเรนซ์ Madoff เกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2481 ในย่านลอเรลทัน ซึ่งเป็นชุมชนชาวยิว ในควีนส์ นิวยอร์ก ลูกชายของลาฟ และซิลเวีย Madoff ผู้อพยพจากโปแลนด์ พ่อแม่ของเบอร์นี่แต่งงานกันในปี 1932 ในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ราฟเริ่มต้นเป็นช่างประปา ส่วนซิลเวียเป็นแม่บ้าน ต่อมาทั้งคู่เข้าสู่วงการการเงิน และเปิดบริษัทนายหน้าหลักทรัพย์ชื่อ Gibraltar Securities จากบ้านของตนเอง แต่ธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ และ SEC หรือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และการแลกเปลี่ยน ปิดบริษัทเพราะครอบครัว Madoff ไม่ส่งรายงานที่จำเป็น เบอร์นี่ใช้เวลาปีแรกในมหาวิทยาลัยอลาบามา แต่ย้ายมากลับมาเรียนที่ Hofstra University ในเฮมสแตก นิวยอร์ก และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านรัฐศาสตร์ในปี 1960 ในปี 1960 เบอร์นี่ได้แต่งงานกับรูธอันเพลิน คู่รักมัธยม high ที่เรียนจบด้านจิตวิทยาจาก Queens College และทำงานใน Wall Street ด้วยเงิน 5,000 ดอลลาร์ที่เบอร์นี่หามาได้จากการทำงานเป็น lifeguard และติดตั้งระบบสปริงเกอร์ พวกเขาก่อตั้งบริษัท Bernard L. Madoff Investment Security LLC เบอร์นี่เริ่มต้นการซื้อขายหุ้น Penny Stocks แต่ความอัจฉริยะของเขาอยู่ที่การพัฒนาระบบการซื้อขายด้วยคอมพิวเตอร์ร่วมกับน้องชายพีเตอร์ Madoff ซึ่งระบบนี้ได้รับการยอมรับจนถูกนำไปใช้โดยตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ และกลายเป็นพื้นฐานสำหรับระบบการซื้อขายอิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบัน ในปี 1990 เบอร์นี่ได้รับการเลือกเป็นประธานตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ โดยในช่วงทศวรรษ 1990 บริษัทของเขาดำเนินการซื้อขาย 10-15%ของการซื้อขายทั้งหมดใน New York Stock Exchange
บริษัท Bernard L. Madoff Investment Securities มี 2 ส่วนหลัก ส่วนนายหน้าซื้อขายหุ้น ธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายและทำกำไรจริง ส่วนจัดการเงินลงทุนที่ซึ่งเบอร์นี่ดำเนินการ PonziScheme พีเตอร์ Madoff ทำงานร่วมกับเบอร์นี่มากกว่า 40 ปี และดูแลการดำเนินงานประจำวันเป็นเวลา 20 ปี ในฐานะหัวหน้าเจ้าหน้าที่กำกับการดูแลการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ชาน่า Madoff ลูกสาวของพีเตอร์ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ระเบียบและทนายความ มาร์ค Madoff และแอนดรูว์ Madoff ลูกชายของเบอร์นี่ก็ทำงานในบริษัทเช่นกัน เบอร์นี่สร้างระบบ PonziScheme ให้ซับซ้อนและน่าเชื่อถือ โดยใช้กลยุทธ์หลายอย่างเช่น การสร้างความเป็นเฉพาะเจาะจง ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับการยอมรับให้เป็นลูกค้าของ Madoff การเป็นนักลงทุนของ Madoff กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ การให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง 10%ต่อปี ไม่ว่า market จะเป็นขาขึ้นหรือขาลง ความลับทางการค้า เบอร์นี่อ้างว่าเขาใช้กลยุทธ์ Split Strike Conversion ที่เป็นความลับ และไม่เปิดเผยรายละเอียด การใช้คนในวงในอเนตบอนจอโนผู้ช่วยและโปรแกรมเมอร์เก่าของเบอร์นี่ จัดการข้อมูลการซื้อขายปลอม โดยการอ่าน The Wall Street Journal แล้วเลือกหุ้นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในเดือนที่ผ่านมา แล้วสร้างบันทึกการซื้อขายย้อนหลัง เดวิด คูเกล อีกผู้ช่วยสำคัญ รู้ความจริงเกี่ยวกับการปลอมแปลงข้อมูล แต่ยังคงร่วมมือและแบ่งปันผลกำไรจากระบบนี้ เบอร์นี่ให้เขาตั้งเงินเดือนของตัวเองได้ และเขาถอนเงินจากระบบจนกลายเป็นมหาเศรษฐี มีบ้านในชุมชนที่มีการ์ดทั้งในฟลอริดาและลองไอแลนด์ แฮร์รี่ มาโคโพลอส นักวิเคราะห์การเงินที่เป็นคนแรกที่สงสัยในระบบของเบอร์นี่ และส่งหลักฐานให้ SEC หลายครั้ง ในปี 2001 มาโคโพลัสส่งรายงานวิเคราะห์ 29 หน้าให้ SEC หลังจากสืบสวนการลงทุนของ Madoff เขาสรุปว่าผลงานของ Madoff เป็นไปไม่ได้ทางสถิติ และอาจเป็น PonziScheme หรือการใช้ข้อมูลในเพื่อซื้อขายหุ้น ในปี 2005 มาโคโพลัสส่งรายงานการสืบสวนที่ละเอียดยิ่งขึ้นชื่อ The World's Largest Hedge Fund is a Fraud แต่ SEC ยังคงไม่ดำเนินการใด ๆ กับ Madoff เบอร์นี่เล่าให้ H. David Kotz ผู้ตรวจการของ SEC ฟังภายหลังว่า เขาอาจถูกจับได้ตั้งแต่ปี 2003 แต่นักสืบที่มาตรวจสอบทำตัวเหมือนนายร้อยโคลัมโบ และไม่เคยถามคำถามที่ถูกต้อง เขากล่าวว่า พวกเขาไม่เคยดูบันทึกหุ้นของฉันเลย และมันคงง่ายสำหรับพวกเขาที่จะเห็นหากพวกเขาตรวจสอบกับ Depository Trust Company
สตีเวน สปิลเบิร์ก ผู้กำกับภาพยนตร์ระดับโลก ลงทุนเงินจำนวนมากผ่านมูลนิธิ Wunderkinder Foundation โดยมีสินทรัพย์รวม 12.6 ล้านดอลลาร์ในปี 2006 และมีรายได้มากกว่าครึ่งหนึ่งมาจากการลงทุนกับ Madoff เจฟฟี่ แคทเทนเบิร์ก อดีตประธานของ Walt Disney Studio และ CEO ของ DreamWorks Animation ผู้ผลิตผลงานใหญ่อย่าง The Little Mermaid Aladdin Shrek และ Kung Fu Panda สูญเสียเงิน 20 ล้านดอลลาร์ ทั้งสเปีลเบิร์กและแคทเทนเบิร์กใช้ผู้จัดการธุรกิจคนเดียวกันที่ลงทุนกับ Madoff ให้พวกเขา แคทเทนเบิร์กกล่าวกับนักข่าวในเดือนมกราคม 2009 ว่า ครั้งแรกที่ผมได้ยินชื่อ BernieMadoff ก็เมื่อ 3 สัปดาห์ก่อน สิ่งที่เขาทำกับคนอื่นมันน่าสยดสยอง มันทำลายชีวิตหลายคนจนเสียหาย คนที่ผมรู้จัก และมีนักแสดงรวมถึงคนดังอีกมากมายที่ได้ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงในครั้งนี้ ปี 2008 เป็นปีแห่งวิกฤตการเงินโลก ตลาดหุ้นร่วงลงทุกวัน บริษัทต่างๆผสานกันหรือล้มละลาย รัฐบาลต้องเข้าแทรกแซงด้วยการค้ำประกันเงินกู้ หรือช่วยเหลือบริษัทต่างๆ ใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ แต่ที่ Bernard L. Madoff Investment Security ยังคงบันทึกกำไรได้อย่างต่อเนื่องเฉลี่ย 1%ต่อเดือน นักลงทุนที่กังวลได้รับการปลอบใจว่า ที่บัญชีของ Madoff ยังทำได้ดี แต่หลายคนยังคงต้องการถอนเงิน แชนนอนฟิชจาก FBI กล่าวว่า นั่นคือระฆังแห่งความตายแห่ง PonziScheme ใดๆ เมื่อทุกคนต้องการเงินออกพร้อมกัน ธุรกิจการลงทุนของ Madoff PonziScheme ไม่มีเงินเพียงพอที่จะให้ลูกค้าถอน ในขณะที่ในบัญชีแสดงว่ามีเงินอยู่ที่หลายพันล้านดอลลาร์ และนักลงทุนขอถอนรวม 1.5 ล้านดอลลาร์ แต่มีเงินในธนาคารเพียง 300 ล้านดอลลาร์เท่านั้น วันที่ 10 มกราคม 2008 เบอร์นี่แจ้งลูกชายของเขาว่า เขาวางแผนจะให้โบนัสแก่พนักงานหลายล้านดอลลาร์ เมื่อพวกเขาถามว่าเงินมาจากไหน เขายอมรับว่าส่วนหนึ่งของบริษัทเป็น PonziScheme ที่เขาเริ่มต้นตั้งแต่ทศวรรษ 1980 วันรุ่งขึ้น มาร์คและแอนดรูว์ Madoff ลูกของพวกเขารายงานความผิดของพ่อของพวกเขาต่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลาง วันที่ 11 ธันวาคม 2008 เบอร์นี่ถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหาฉ้อฉลทรัพย์สิน เบอร์นี่รายงานต่อเจ้าหน้าที่ว่า เขาทำเงินของลูกค้าสูญหาย 50,000 ล้านดอลลาร์
วันที่ 12 มีนาคม 2009 เบอร์นีวัย 71 ปี ให้การรับสารภาพในข้อหา 11 ข้อ รวมถึงการฉ้อโกงหลักทรัพย์ การฉ้อโกงที่ปรึกษาการลงทุน การฉ้อโกงทางไปรษณีย์ การฟอกเงิน 3 ข้อ การให้การเท็จ การให้การเท็จต่อศาล การยื่นเอกสารเท็จต่อ SEC และการขโมยจากแผนสวัสดิการพนักงาน เบอร์นีกล่าวต่อศาลเป็นเวลา 10 นาทีว่า เขารู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้กล่าวต่อศาลและเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการกระทำของเขา วันที่ 29 มิถุนายน 2009 ผู้พิพากษาเดนนี่ชิน ให้โทษเบอร์นีสูงสุด 150 ปีในคุก มาร์ค Madoff ลูกชายคนโตของเบอร์นีไม่สามารถทนต่อความอับอายและการกล่าวหาได้ เขาฆ่าตัวตายในวันที่ 11 ธันวาคม 2010 พอดี 2 ปีนับจากวันที่พ่อของเขาถูกจับกุม โดยแขวนคอด้วยสายจูงสุนัขในอพาร์ตเมนต์ที่โซโฮ ขณะที่ลูกชาย2 ขวบของเขานอนอยู่ในห้องถัดไป แอนดรูว์ Madoff ลูกชายคนเล็ก เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในปี 2014 ในอายุ 48 ปี เขาเชื่อว่าความเครียดจากเรื่องพ่อเป็นสาเหตุให้โรคมะเร็งของเขากลับมา พีเตอร์ Madoff น้องชายของเบอร์นีถูกตัดสิน 10 ปีในคุกในปี 2012 สำหรับการมีส่วนร่วมใน PonziScheme รูธ Madoff ภรรยาของเบอร์นีไม่เคยถูกตั้งข้อหาอาชญากรรมใด ๆ เธอได้รับอนุญาตให้เก็บเงิน 2.5 ล้านดอลลาร์ จากสินทรัพย์มากกว่า 80 ล้านดอลลาร์ที่เธออ้างสิทธิ์ โดยที่เหลือโดนยึดไปทั้งหมด แอนเนตบอนโจโนผู้ช่วยและโปรแกรมเมอร์เก่าของเบอร์นีถูกตัดสิน 6 ปีในปี 2014 แดเนียล บอนเวนเตรผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของ Madoff ถูกตัดสิน 10 ปีในปี 2014 เดวิด ฟรีลิง นักบัญชีของ Madoff ถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงหลักทรัพย์ในเดือนมีนาคม แต่พบภายหลังว่าเขาไม่รู้เรื่อง PonziScheme และหลังจากร่วมมือกับอัยการ ฟรีลิงไม่ต้องเข้าคุกเลย เจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายคือเออร์วิง พิคาร์ด เป็นผู้พิทักษ์ล้มละลายที่ดูแลการเรียกร้องทั้งหมด จำนวนเงินที่สูญหายมีการประมาณการแตกต่างกัน วิธีหนึ่งคำนวณการสูญเสีย เป็นจำนวนรวมที่เหยื่อคิดว่าพวกเขาได้รับ แต่จะไม่เคยได้รับ เราอาจจะคืนให้พวกเขาได้แค่บางส่วน เอริน แอลเวลดัน ที่ตั้งคำถามต่อสาธารณะเกี่ยวกับผลงานการลงทุนที่ Madoff รายงานในปี 2001 บอกว่าจำนวนเงินที่ถูกฉ้อโกงจริง ๆ อาจจะไม่เคยรู้ แต่น่าจะอยู่ระหว่าง 1-2 หมื่นล้านดอลลาร์ เจฟฟรีย์ พิคาเวอร์ดูเหมือนจะเป็นผู้ได้ประโยชน์มากที่สุดจาก PonziScheme ของ Madoff มากกว่า Madoff เอง และเขาถูกศาลเรียกร้องเป็นเงิน 7.2 ล้านดอลลาร์ The Picower Foundation ก่อตั้งในปี 2002 เป็นหนึ่งในองค์กรการกุศลชั้นนำของประเทศที่สนับสนุนกลุ่มต่างๆ องค์กรอยู่ในอันดับที่ 71 ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศโดย Council on Foundations มูลนิธิลงทุน 1,000 ล้านดอลลาร์กับ Madoff เจฟฟรีย์ พิคาเวอร์เป็นเพื่อนของเบอร์นาร์ด Madoff มา 30 ปี The Picower Foundation พร้อมกับองค์กรการกุศลขนาดเล็กอื่น ๆ ที่ลงทุนกับ Madoff ประกาศในเดือนธันวาคม 2008 ว่าพวกเขาจะปิดตัวลง ณ ตอนนี้เดือนธันวาคม 2023 เงินประมาณ 4.22 ล้านดอลลาร์ ถูกส่งคืนให้เหยื่อประมาณ 48,843 คน ผ่าน Madoff Victim Fund ของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ การคืนเงินทั้งหมด 4,000 ล้านดอลลาร์ ได้มาจากประมาณ 2.2 ล้านดอลลาร์ จากการยึดครองสินทรัพย์จากมรดกของเจฟฟรีย์ พิคาเวอร์ 1.7 ล้านดอลลาร์ จากข้อตกลงการดำเนินคดีแบบเลื่อนไว้กับ JP Morgan Chase Bank Chase วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2025 กระทรวงยุติธรรมประกาศการแจกจ่ายครั้งที่ 9 มูลค่ากว่า 158.9 ล้านดอลลาร์ ให้กับเหยื่อเกือบ 25,000 คน ทำให้การคืนเงินทั้งหมดของพวกเขาเป็นจำนวนถึง 91%ของการสูญเสีย
คดี Madoff กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของวัฒนธรรมความโลภและความไม่ซื่อสัตย์ที่นักวิจารณ์เชื่อว่าแพร่หลายในวอลล์สตรีทในช่วงที่นำไปสู่วิกฤตการเงิน การฉ้อโกงนี้เปิดเผยความล้มเหลวของระบบกำกับดูแล โดยเฉพาะ SEC ที่ได้รับการเตือนหลายครั้ง แต่ไม่สามารถตรวจพบการฉ้อโกงได้ คดีนี้นำไปสู่การปฏิรูปในระบบกำกับดูแลการเงิน การเพิ่มการตรวจสอบนายหน้าการลงทุน และการปรับปรุงระบบป้องกันนักลงทุน เบอร์นี่เริ่มรับโทษในเรือนจำบัตเนอร์ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาในฐานะนักโทษหมายเลข
20540 ห้องข้างเคียงของเขาคือโจนาธานพอราด สายลับอิสราเอล ในคุกเบอร์นี่ให้สัมภาษณ์กับบาบาร่าวอเตอร์สในปี 2011 เขากล่าวว่า คนทั่วไปคิดว่าผมปล้นแม่ใหม่และเด็กกำพร้า ผมทำให้คนรวยรวยขึ้น เบอร์นี่เสียชีวิตในวันที่ 14 เมษายน 2021 ในอายุ 82 ปี ในคุกบัตเนอร์หลังจากต่อสู้กับโรคไต เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2022 ซอนด้า วีเนอร์ น้องสาวของเบอร์นี่และสามีของเธอ มาวิน วีเนอร์ ถูกพบเสียชีวิตในบ้านของพวกเขาในฟลอริดา ตำรวจสืบสวนในลักษณะฆาตกรรมขีดฆ่าตัวตาย เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าผลกระทบของการกระทำของเบอร์นี่ยังคงส่งผลต่อครอบครัวของเขาแม้หลังจากการเสียชีวิตของเขาแล้ว คดี Madoff ให้บทเรียนสำคัญหลายประการ อย่าเชื่อผลตอบแทนที่ดีเกินจริง การรับประกันผลตอบแทนสูงอย่างต่อเนื่องเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจน การกระจายความเสี่ยง อย่าใส่ไข่ทั้งหมดในตะกร้าใบเดียว กระจายไม่เพียงแต่สินทรัพย์ แต่ยังรวมถึงผู้จัดการเงิน บัญชี และสถาบันการเงิน ตรวจสอบผู้สอบบัญชี บริษัทจัดการเงินลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ ควรใช้บริษัทสอบบัญชีที่มีชื่อเสียง ในคดี Madoff ผู้สอบบัญชีเป็นบริษัทเล็กที่ไม่มีใครรู้จัก และมีพนักงานเพียง 3 คน อย่าพึ่งพาชื่อเสียงหรือคำบอกเล่าเพียงอย่างเดียว เข้าใจการลงทุนของตัวเอง ถามคำถามรายละเอียด และได้รับคำตอบที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา เบอร์นาร์ด Madoff จะถูกจดจำนิรันดร์ไม่ใช่เพียงแค่ในฐานะอาชญากรการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความโลภ การหลอกลวง และผลกระทบอันน่าสยดสยองของการทรยศต่อความไว้วางใจ เขาทำลายชีวิตของผู้คนหลายหมื่นคน ทำลายองค์กรการกุศล และทำให้ครอบครัวของเขาเองต้องแบกรับความอับอายและโศกนาฏกรรม แต่เรื่องราวของ Madoff ยังเป็นเรื่องราวของความยืดหยุ่นของมนุษย์ หลายคนในบรรดาผู้เหยื่อของเขารวมทั้งเควินเบคอน คีราเซดวิก และอีลีวิเซล ได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความทุกข์ยากและดำเนินชีวิตต่อไปได้ สำหรับรูธ Madoff ที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอจะต้องดำเนินชีวิตกับความจริงที่ว่าสามีของเธอไม่เพียงแต่ทำลายชีวิตของผู้คนหลายหมื่นคน แต่ยังทำลายครอบครัวของเธอเองด้วย ในที่สุด เรื่องราวของ BernieMadoff เป็นคำเตือนอันทรงพลังว่า ในโลกของการเงิน ถ้าฟังดูดีเกินจริง มันก็อาจจะเป็นเรื่องจริง เรื่องราวของเบอร์นาร์ด Madoff เป็นมากกว่าแค่เรื่องของการฉ้อโกงการเงินครับ มันเป็นเรื่องราวของความไว้วางใจที่ถูกทรยศ ความฝันที่ถูกทำลาย และชีวิตที่ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาล นักต้มตุ๋นผู้ลวงโลกคนนี้ แสดงให้เห็นว่าแม้แต่คนที่ดูเหมือนจะน่าเชื่อถือที่สุด ที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงที่สุด และมีชื่อเสียงที่ดีที่สุด ก็อาจซ่อนความมืดมิดที่ลึกซึ้งไว้เบื้องหลังก็ได้
สำหรับพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่ในยุคที่การลงทุนและการเงินเป็นส่วนสำคัญของชีวิต เรื่องราวของ Madoff เป็นบทเรียนที่ไม่ควรลืม การระมัดระวัง การตรวจสอบ และการไม่ไว้วางใจอย่างสมบูรณ์กับใครคนเดียว และในวันนี้เวลาของพวกเราก็ได้หมดลงแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการเปิดแฟ้มคดีดัง เรื่องนักต้มตุ๋นผู้ลวงโลก มหากาพย์แชร์ลูกโซ่ของ Madoff พบกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวที่จะมาเปิดเผยความลับและความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคดีดังของโลก หากคุณชื่นชอบในคอนเทนต์ของเรา รบกวนกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ